สวัสดีจ้า พบกับช่องเที่ยวไปเรื่อยค่ะ มื้อนี้พามาชมสวนพฤหัส บ้านนิคม ตำบลโคกสะอาด อุดรธานี ไปชมสวนกันเลยค่ะ อันนี้เพิ่นจะยกสูงนะจ๊ะ จะมองเห็นวิวข้าง ข้างล่าง พูนสวนดอกไม้อยู่พุ่นจ้ะ เขาจะเขาจะไปพุ่น ต้องระวังหน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะมีแนวกัน งามอยู่เด้ งามแบบธรรมชาติ มีบ่อปลานำเด้จ้ะ อืม บ่อปลา เสียค่าเขาคนละสามสิบบาทแล้วจ้ะ ให้กำลังใจให้ ผู้เพิ่นเฮ็ดสวน มีเต็นท์ไว้ให้นั่งพักผ่อนนำนะจ้า มาไม่เมื่อย สวยเพิ่นเฮ็ดแบบ เน้นธรรมชาติ ดอกเสี้ยนฝรั่ง อืม งามหลาย ว้าว ทางเขาสวนจะอยู่แยกห้วยสำราญเด้อจ้ะ แต่เป็นแยกเป็นคนละหมู่บ้านซื่อๆเป็นบ้าน ที่เพิ่นปลูกดอกไม้ ดอกไม้กำลังฟูเลยจ้ะ ฟูนี่คือเขาจะบานเต็มที่เลยจ้ะบานเต็มที่แบบ กำลังสวย